จ้า อีหล่าบ้านนามื้อนี้จ้า จะมากับผัดฉ่าปลาหมึกนะจ้า เตรียมวัตถุดิบกันเลยจ้า ก็จะมีปลาหมึก มีบักเขือ โหระพา พริกกับกระเทียมตำแล้วนะคะ พริกไทย แล้วก็กระชายจ้า ก่อนอื่นจ้า เราก็จะเอาน้ำมันนะคะ ใส่กระทะจ้า น้ำมันจักหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาพริกกับกระเทียมที่ตำไว้จ้า ผัดให้เข้ากันเลยจ้า ให้กลิ่นหอมเลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ จ้า ผัดให้กลิ่นหอม หอมห่วยเลยนะจ้า หอมฉุนเลยนะจ้า ผัดไปเรื่อยๆ จ้า และขั้นตอนต่อไปจ้า เราก็จะใส่ผักที่สุกยากนะคะ ก็คือพริกไทยอ่อนเนาะจ้า ใส่พริกไทยอ่อนลงไปเลยนะจ้า ตามด้วยบักเขือจ้า เราก็จะใส่บักเขือลงไปเลยนะคะ เพราะว่าบักเขือกับพริกไทยนี่คือมันสุกยากกว่าปลาหมึกจ้า เราก็เลยจะใส่ลงไปผัดก่อนนะจ้า ถ้าจะใส่ปลาหมึกก่อน ปลาหมึกมันจะหดหนีเบิดนะคะ ก็เลยจะเอาผักที่สุกยากนะคะ ใส่ลงไปก่อนจ้า แล้วเราก็จะใส่กระชายลงไปเลยนะคะ กระชายที่หั่นไว้นะคะ แล้วก็จะทำการผัดผัดผัดนะคะ ผัดให้มันสุกนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ เลยจ้า ผัดไปเลยนะคะ ผัดไปกะว่าให้เพิ่นสุก ให้เพิ่นอ่อนนิ่มลงจักหน่อยล่ะค่ะพี่น้อง จั่งจะพอดีเนาะค่ะ ผัดไปได้สักพักหนึ่งนะคะ ผัดไปเนาะค่ะ เรารู้สึกว่ามันพอดีแล้วนะจ๊ะ มันเริ่มใกล้สิสุกแล้วเนาะ เราจะมาปรุงรสกันจ้า ใส่ซอสปรุงรสลงไปเนาะจ้ะ กระทะอันนี้เลยนะคะ กระทะควนออกเลยนะคะ เพราะว่ามันฉุนนะคะ เวลาที่เราใส่ซอสลงไปนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลค่ะ วัตถุดิบ เครื่องปรุงเนาะ อีหล่าจะใส่แค่สองตัวนะคะ มื้อนี้เนาะ มีแค่น้ำตาลกับซอสปรุงรสจ้า เราก็จะทำการผัดๆ นะคะ แล้วก็จะใส่ปลาหมึกลงไปเลยนะคะ ใส่ปลาหมึกลงไปนะจ๊ะ มื้อนี้ได้มาเป็นหมึกกระดองนะคะ ซอยแล้วก็ล้างดีๆ นะคะ แล้วเราก็จะเอามาผัดเลยนะจ๊ะ ผัดๆๆ ไปค่ะ สังเกตว่าจะสีสันจะบ่เผ็ดเท่าใดเนาะค่ะ เพราะว่าเฮ็ดให้เด็กน้อยกินนำเนาะจ้ะ จะเฮ็ดบ่เผ็ดเนาะจ้ะ ผู้ใดมักเผ็ดก็เติมพริกลงไปอีกเด้อจ้ะ ใส่โหระพาลงไปเลยจ้ะ ปกติแล้วจะใส่ใบมะกรูดลงไปอีกเนาะจ้ะ พอดีหล่าบ่มีเนาะ ก็เลยจะบ่ได้ใส่นะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไปจ้า แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ จ้ะ กะว่าให้เพิ่นสุกนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ จ้า แป๊บเดียวก็ได้กินค่ะเมนูนี้นะคะ ผัดไปเรื่อยๆ จ้า กะว่าสุกดีแล้วนะคะ เมื่อเรารู้สึกว่ามันสุกแล้วนะคะ ปลาหมึกเราก็สุกแล้วเนาะ เราก็จะทำการปิดแก๊สเลยจ้า แล้วก็จะไปชิมเนาะจ้า เป็นจั่งใดลองชิมเบิ่งจ้า ชิมเป่าก่อนจักหน่อยเนาะค่ะ มันร้อน เป็นจั่งใดน้อ โอเค แซ่บๆ